เม็ดนี้มีค่าหนึ่งแสนบาท แอสไพรินเม็ดละบาทไม่ยอมกิน ต้องมาใส่สเตนต์เส้นละเป็นแสน แลกกับที่ไม่เป็นอัมพาต ผู้ป่วยชายอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ห้า ชั่วโมงก่อนอ่อนแรงแขนขาซีกซ้าย หยุดกินแอสไพรินเองเพราะ Google บอกว่ากินแล้วเส้นเลือดสมองมันจะบางแล้วแตกง่าย มาช้ากว่า สี่จุดห้า ชั่วโมงไม่สามารถฉีดยาละลายทางหลอดเลือดดำ ฉีดสีพบมีเส้นเลือดสมองข้างขวาตัน ผมจึงใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดงเพื่อดึงเอาลิ่มเลือดออกให้ได้ เพื่อให้สมองไม่ตายแล้วกลายเป็นอัมพาตแบบถาวร แอสไพรินเม็ดละบาทไม่ยอมกิน ได้มาใส่สเตนต์เส้นละเป็นแสน เป็นโชคดีที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เพราะจังหวัดห่างไกลไม่สามารถใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดงได้ อุทาหรณ์ของเคสนี้คือมีเส้นเลือดตีบแล้วไปหยุดยาเอง หรือฉลาดเชื่อ Google ถ้าไม่อยากกินยาให้มาออกกำลังกาย ตั้งแต่ที่เส้นเลือดของคุณเนี่ยมันยังไม่ตีบ เพราะถ้าตีบแล้วเนี่ยมันต้องกินแอสไพรินเพื่อป้องกันไม่ให้มันตัน ถ้าเส้นเลือดตีบหาย หมอคนที่รักษาเขาจะพิจารณาหยุดยาให้เราเอง เพราะเส้นเลือดสมองตีบ ถ้าไม่ใช่แคลเซียมเกาะเส้นเลือดสามารถรักษาให้หายได้ หลายเคสที่ผมรักษาสามารถหยุดยาเพราะเส้นเลือดตีบหาย แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไปหยุดยากันเอง ต้องออกกำลังกาย ต้องคุมปัจจัยเสี่ยง ไม่นอนดึกเลิกเหล้าและบุหรี่ ของไม่ดีอย่าเอาไปยัดใส่ปาก ทำตัวดีและต้องตรวจเส้นเลือดสมองว่าหายตีบแล้ว ถึงจะหยุดยาได้ ถ้าไม่อยากใส่สเตนต์เส้นละเป็นแสนก็ให้กินยา และถ้าไม่อยากกินยา ก็ให้มาออกกำลังกายจะได้ไม่เป็นเส้นเลือดสมองแตกเส้นเลือดสมองตัน ออกกำลังกายไม่ต้องกลัวตับวายไตพังเหมือนกินยา สุดท้ายก็เลือกเอานะครับแอสไพรินเม็ดละบาทกับใส่สเตนต์เส้นละแสน แต่ที่ง่ายและประหยัดคือออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นใครไม่อยากกินยาก็ให้มาออกกำลังกาย ไม่ใช่ขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็ยังขี้เกียจกินยา ก็ต้องมาใส่สเตนต์เส้นละแสนนี่แหละครับ